สวัสดีค่ะ FC คนรักโน่ณิทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพามาชมความน่ารักเนาะของคู่นี้ค่ะพี่โตโน่กับน้องณิชานะคะสำหรับคลิปนี้เนาะมาฟังนะคะพี่โตโน่เนี่ยเขาพูดถึงน้องณิชาค่ะน่ารักมากๆเลยทุกคนไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเคฮะ โทษครับร้อนตัวไปหน่อย
ตรงวันใหญ่ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่ได้เจอนักข่าวนานแล้วฮะ
ก็เลย ค่ะ ก็คือ
เปล่าครับไม่ได้ทำครับ
ก่อนหน้านี้มีภาพอะค่ะที่จูงมือไปทานข้าวกันที่น้องน้องแอบถ่ายอะ
ใช่เราจูงมือสอง
ที่เป็นเจ้ามือ
ไม่น้องไม่ได้แอบถ่ายครับผมนี่แหละครับให้ต้องตาถ่าย
สาว อ้าว
เอา
ครับผมบอกว่าต้องตานานๆทีได้มาพาแม่แล้วก็พาณิชาไปกินข้าวถ่ายรูปให้หน่อยใช่ฮะ ใช่ก็เลยน้องเดินอยู่ข้างหลังพอดีก็เลยให้น้องถ่ายครับ
มือนี้เป็นเจ้ามือทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะเลี้ยงหมดเลย
ครับผม เป็นโอกาสเนื่องจากมีวันว่างฮะ ใช่ครับเพราะว่าเราทำงาน7 วันเลยครับแล้วก็นานๆทีถึงจะได้แบบ มีเวลาให้ทั้ง คุณแม่แล้วก็ณิชาด้วยน้องสาวด้วยครับผมก็เลยอยาก ให้แบบ ได้เจอทุกคนใช่ครับ
หลายคนโฟกัสตรงจับมือนะคะ
อ่า
ครับ
จับมือแน่นเลย
กลัวน้องหลงเหรอหรือว่าไง
ครับ ไม่ได้กลัวน้องหลงครับคนมันก็ไม่ได้เยอะอะไรไม่คงไม่หลงแต่ว่า ผมก็คิดว่าก็
ปกติ
ใช่ผมก็อยาก
ร้อนเหรอคะหูแดง
ก็รู้สึกดีอะครับก็เลยทำฮะก็เลยจับครับ
จับบางใส่
จับมือครับก็เลยแบบ
คือจับเป็นปกติอยู่แล้วไหมพี่โน่เวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
ก็เวลาไปเดินกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดานะฮะ
ปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนแบบว่าหลายคนบอกว่าเปิดเผยมากขึ้นหรือว่าจริงๆก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ
จริงๆก็ไม่เคยปิดนะครับผมก็ใช้ชีวิตแบบปกติกับนิชาฮะแต่ถ้า อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นเลยครับผมว่าให้เวลาเป็นตัวบอกดีกว่าเป็นเรื่องของคำพูดหรือว่าสถานะอะไรอะไรเงี้ยผมว่าความรู้สึกการกระทำสำคัญที่สุดฮะ ครับ
เป็นเจ้ามือด้วย
ครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับเพราะว่ามีทั้งคุณแม่แล้วก็น้องสาวถ้าจะให้ณิชาเลี้ยงผมก็อายครับผมก็คิดว่าผมควรจะเลี้ยงฮะครับ
เป็นคนขับรถด้วย หลายคนแซวแบบเปย์เฮียโน่เปย์แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ผมว่าผมเป็นผู้ชายครับผม เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องที่ ผมเต็มใจที่จะดูแลฮะครับ
รอบนี้น้องกินข้าวหมดไหมคะ
หมดนะฮะหมดแล้วก็กินบัวลอยด้วยครับกินบัวลอยไข่หวานด้วยแต่ว่าไข่ไม่หมด ไข่นั่นนะฮะ
ไข่แดง
ใช่ฮะ
แต่รอบนี้ไม่ต้องบังคับใช่ไหมพี่โนว่าต้องแบบกิน
ใช่
เออกินน้อยอ่ะ
ให้หมด
ใช่ครับ
เพราะน้องเขาจะกินอะไรน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
คือกินน่ะน้อยไม่ว่าครับแต่สั่งเยอะแล้วกินน้อยเนี่ย
เอาสั่งมาให้ก่อน
อัน
หิว
คือใช่คือเป็นคนเวลาหิวอ่ะจะสั่งแบบจัดเต็มนึกออกไหมฮะแล้วผม ผมจะเป็นคนโดนแม่ดุอ่ะหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กอ่ะถ้าเกิดว่ากินไม่หมดหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันก็ นึกไหมสงสารชาวนาสงสาร
แต่พอเป็น
ไอ้วัวตัวนั้นที่มันตายไปเพื่อเราอะไรเงี้ยเราก็ควรจะกินมันให้มันหมด
แต่พอเป็นเขาสั่งก็คือเราไม่เบรกเลยได้หมดเอาสั่งเลยสั่ง
สั่งได้แต่ว่าเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราสั่งด้วยฮะ
เหลือก็ห่อกลับค่ะ
ห่อกลับได้ผมไม่ว่าห่อกลับได้แต่ว่า ใจเราก็ คือเขาทำงานหนักฮะ
อ่า
ทำงานหนักแล้วก็ เวลานานๆทีเราได้ไปกินข้าวด้วยกันก็อยากให้กินเยอะๆจะได้มีแรงทำงานอะไรเงี้ยครับ
จริงๆถกเถียงกันเรื่องนี้บ่อยไหมครับพี่โน่บนโต๊ะอาหารว่า ณิชาสั่งมาแล้วต้องกินให้หมด
ทุกครั้งที่ไปกินข้าวด้วยกันก็โดยมากก็จะมีเรื่องนี้ขึ้นมา
เราต้องเป็นฝ่ายบ่นใช่ไหม
คือโดยเฉพาะถ้าไปร้านโปรดของเขาครับ
เออ
มันจะมีร้านสเต็กร้านหนึ่งที่เขาชอบมากครับ
เออ
แล้วเขาจะไม่ได้ชอบแค่สเต็กเขาจะสั่งอะไรนะสปาเกตตี้สั่ง ช็อกโกแลตร้อนสั่งไอติม สั่ง อะไรนะทาโก้อะหอยทากอะฮะ สั่งเยอะฮะ
ก็จะเหลือทุกครั้ง
ก็มันหิวอะพี่โน่
แล้วก็จะเหลือ
เออ
เราก็เลยคิดว่าไม่ได้ครับ
อ่
เออ
ก็
ก็ต้องบังคับ
า
ห่อ
ให้เขากินให้หมดทุกครั้งเลยเหรอพี่โน่
มันก็ไม่บังคับหรอกครับแต่ว่าถ้าเขากินไม่ไหวจริงๆผมก็กิน
เออก็คือเราเป็นคนรับภาระนี้แทน
ใช่ครับ ครับ
จ้ะ
ก็คือเบี่ยงไม่ได้
อะไรนะครับ
หน้างานก็คือเบี่ยงไม่ได้แล้ว
ใช่ก็สั่งมาแล้วแต่ว่าก็อยาก คือเขาก็อายุยังน้อยใช่ไหมครับเราก็
เขาก็ต้องรักษาหุ่นตัวเองเยอะไม่ได้ไงพี่โน่
จริงพี่โน่แต่มันหิว
โอ้ยเขา
แต่เขาอยากกินทุกอย่าง
อ่ะ
ทำงานครับมีแต่หัวแล้วทุกวันนี้ตัวเล็ก
ไง อย่างเออแบบนี้คือเราเขาเรียกอะไรตามใจเนาะ
ครับผม
สปอย
ใช่ไหมเออ
สปอยไหม
นะ
ไม่หรอกครับจริงๆถ้าอะไรที่มันไม่ถูกหรือว่าผมมองว่ามันไม่ดีผมก็บอกครับแต่อะไรที่ผมเห็นว่าเอ้ย อันนี้เข้าใจได้อะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
เขาเคยงอนพี่โน่ไหมฮะกับการที่แบบเรื่องเนี้ยเรื่องที่แบบบังคับ
เรื่องเนี้ยเรื่องเออเรื่องสั่งเยอะอะไรเงี้ย
แรกๆเขาก็เถียงนะครับ แต่ว่าพอเขาจนมุมด้วยหลักฐานจริงๆฮะ
เออเออ
ว่าแบบเนี่ย
เขาต้องยอมจำนน
ดูซิโควิดเห็นไหมคนลำบากกันใช่ไหมแล้วเราสั่งมาเรายังกินเหลืออีกแบบนี้เราไม่เสียดายเหรอเรา ครับมันก็ ถูกต้องนะผมว่า ฮะ